พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับผลกระทบจากรัฐบาลภูมิใจไทยมากที่สุดนะคะ ไม่ใช่แค่ถูกพลิกขั้วค่ะ แต่ยังโดนดึงสสในพรรคไปร่วมโหวตเห็นชอบแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคฝ่ายตรงข้ามด้วยนะคะ แล้วยังกระหน่ำซ้ำเติมด้วยคดีความเขย่าความเชื่อมั่นศรัทธาต่อพรรคอีกด้วยค่ะ สถานการณ์ที่ว่าไม่เพียงแต่คนนอกนะคะที่มองเข้ามานะคะ แต่คนในพรรคเพื่อไทยเองก็สะท้อนถึงภาวะการเปลี่ยนแปลงว่าควรจะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะ แรงสั่นสะเทือนแรกนะคะพุ่งตรงไปที่แพทองธารชินวัตรค่ะเหตุจากปมคุณสมบัติทำหลุดจากเก้าอี้นายกอาจจะต้องพ้นผู้นำพรรคด้วยหรือไม่นะคะ แรงสั่นสะเทือนที่2อาจจะหมายถึงสส อดีตสสและก็สมาชิกในพื้นที่อีสานหรือจะหมายถึงอีสานใต้นะคะก็อาจเป็นไปได้ค่ะที่กำลังตริตรองจะอยู่หรือไปว่ากันว่ามากถึง70%ของสมาชิกพรรคทั้งหมดนะคะประกอบกับกระแสที่โหมกระหน่ำว่าเพื่อไทยเนี่ยยุคต่อไปเนี่ยต่ำร้อยอย่างแน่นอนค่ะท่ามกลางกระแสที่อ้างถึงนายยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์คนเจนหลานของตระกูลชินวัตรนะคะก็อาจขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่แต่แกนนำพรรคเพื่อไทยก็ยังระบุไม่ชัดเจนนะคะแต่ก็ยอมรับว่าเสียงสะท้อนปัญหาภายในพรรคโดยทุกปมจัดการได้ค่ะเพื่อกลับมาเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ความไม่พึงพอใจของสสในพรรคเกี่ยวกับเรื่องระบบการบริหารจัดการที่ผ่านมามีอยู่ไปมีปัญหาอยู่ไหมเนี่ยก็มีอยู่จริงนะครับก็เดี๋ยวพวกเราก็จะเข้ามาช่วยกันดูแล้วก็จะช่วยกันแก้ไข ที่ผ่านมาทีมที่เป็น <coughs> อดีตผู้บริหารพรรคหรือเป็นคนทำงานให้พรรคเนี่ยเราก็เข้าไปเป็นคณะรัฐมนตรีไปเป็นฝ่ายบริหารหมดเพราะนั้นบางทีมก็ ขาดการเข้ามาเชื่อมโยงประสานนะครับมันก็จะมีปัญหาอยู่บ้างก็ตรงนั้นคงใช้เวลาไม่นานนะครับ
นอกจากเพื่อไทยแล้วนะคะยังมีอีก2พรรคการเมืองนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจโดยพรรคภูมิใจไทยก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคประชาธิปัตย์ค่ะที่ลับหลังไม่ถึงสัปดาห์สถานการณ์ภายในพรรคก็ระส่ำระสายก็น่าจะเริ่มเข้าสู่โหมดปรับเปลี่ยนไม่ว่าโครงสร้างคนหรือว่าโครงสร้างของพรรคค่ะ
แต่ผมมั่นใจว่าผมได้สร้าง ค่านิยม ที่ดีของการทำงานให้กับข้าราชการ นะครับผู้นำผู้บริหารของกระทรวงอุตสาหกรรมทุกคน และผมก็หวังว่าภารกิจนี้เนี่ยท่านจะช่วยกันสานต่อไปนะครับผมเองคนหนึ่งและทีมงานของผมเนี่ยไม่หยุดจนกว่าจะสุดซอย ในชีวิตการเมืองผม ยังอยู่ตรงนี้ไปอีกนานถึงแม้ ผมจะ บนสนามนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งบอลตรงให้กับท่าน แต่ผมก็จะใช้สรรพกำลังที่มีในฐานะนักการเมืองคนหนึ่งเนี่ย แล้วท่านมั่นใจว่าผมมีแน่นอน เอกนัฏพร้อมพันธ์ยังไงก็มีของครับนะฮะผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เด็กจนโตไม่มีวันไหนที่ผมไม่มีของผมสุดซอยมาตั้งแต่เด็กวันนี้ผมก็สุดซอยผมส่งลูกตรงให้ท่านไม่ได้เนี่ยแต่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยผมก็จะส่งลูกยาวมาช่วยท่านอยู่เสมอ นะครับแล้วผมก็จะติดตามการทำงานท่านให้กำลังใจนะครับอยู่เสมอภารกิจไหนที่ผมสามารถช่วยนำพาไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ยนะครับนี่ถึงจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีอุตสาหกรรมในคราวนี้นะครับแต่ผมก็บอกกับท่านแล้วว่าในชีวิตการเมืองเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งข้อเสียอย่างหนึ่งคือบางทีมาเร็วก็ไปเร็วนะครับแต่ข้อดีเนี่ยที่ผมไม่เหมือนท่านปลัดเนี่ยอำนาจพิเศษของผมคือผมไปแล้วผมสามารถกลับมาได้ แล้วผมก็ มีความมั่นใจว่าผมจะได้กลับมานะครับ แต่ก่อนที่ผมจะกลับมาเนี่ย ผมก็หวังว่าท่านจะ รักษาบ้านหลังนี้ให้อยู่ในสภาพที่ดี นะครับแล้วก็หวังว่างานที่ผมฝากไว้นะครับกลับมาเที่ยวหน้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเดิม
สิ้นเสียงอำลาเก้าอี้รัฐมนตรีนะคะนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติถ้าหันกลับไปดูนะคะสถานการณ์ภายในพรรคคงต้องยอมรับว่าสส36 คนเนี่ยแตกออกเป็น3กลุ่มนะคะหากจะกลับมาก็คงต้องใช้พลังภายในจัดทัพกันยกใหญ่นะคะใครไปใครอยู่มีเวลาไตร่ตรองกันไม่มากนะคะว่ากันว่าขยับครั้งใหม่เอกนัฏพร้อมพันธ์อาจจะไม่ใช่แค่แม่บ้านพรรคแล้วนะคะขณะที่ผู้นำพรรคเก่าแก่อย่างพรรคประชาธิปัตย์เฉลิมชัยศรีอ่อนสละเก้าอี้แล้วนะคะท่ามกลางกระแสเปิดทางคนเก่าที่ยังไม่แก่อาจกลับมาเป็นผู้นำพรรคอีกครั้งหนึ่งอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหรือไม่นะคะ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาก็เห็นสัญญาณจากการแตกสลายในพรรครวมไทยสร้างชาติที่ไม่น่าจะเดินต่อได้นะคะไม่ต่างกับพรรคประชาธิปัตย์นะคะและก็น่าจะอาศัยจังหวัดนี้แหละค่ะผนึกกำลังกันให้ชัดแล้วก็อิงกับกระแสอนุรักษ์นิยมถึงจะไปต่อได้ค่ะ
กระแสชาตินิยมมันโตขึ้นทำให้นะครับการเมืองฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยนะครับเขาก็นะครับกระแสสูงขึ้นมาด้วยแต่ปรากฏว่าณเวลาเนี้ยมันมีพรรคเดียวที่กระแสสูงขึ้นมาก็คือพรรคภูมิใจไทยแต่พรรคภูมิใจไทยก็ยังไม่สามารถครองคะแนนนิยมของปีกอนุรักษ์ได้ทั้งหมดมันจึงเป็นโอกาสสำคัญที่พรรคในปีกนี้จะต้องจัดระบบตัวเองก็คือถ้าพรรคไหนไปไม่รอดแล้วก็คืออาจจะต้องยุติบทบาทไปในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างเช่นพรรคนะครับรวมไทยสร้างชาติมันจึงเห็นสัญญาณสำคัญที่พรรคประชาธิปัตย์จะใช้โอกาสนี้นะครับปรับกลยุทธ์เพื่อที่จะทำให้พรรคกลับมาครองคะแนนนิยมในปีกนี้โดยการจัดระบบระเบียบดึงคนเก่าเข้ามา
ค่ะพรรคเพื่อไทยแม้จะเรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยนะคะแต่ก็เป็นประชาธิปไตยเชิงอนุรักษ์ซึ่งจากนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ไปอิงกับอนุรักษ์นิยมมากขึ้นค่ะถึงจะตีตื้นคะแนนนิยมกลับมาได้ค่ะแต่ในขณะเดียวกันค่ะนักวิชาการก็ชี้ว่าอย่ามองข้ามพรรคประชาชนด้วยนะคะค่ะแต่ว่าหากไม่เผชิญกับอุบัติเหตุนะคะทางการเมืองเองก็น่าจะมีคะแนนนิยมสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ